Evolution. This is the future.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MASSCANIC วันนี้จะมาสอนทำวงจร Protection นะครับอย่างง่ายนะครับใช้อุปกรณ์ไม่เยอะนะครับใช้รีเลย์5ขานะครับ12โวลต์ครับ1ตัวนะครับตัวนี้10แอมป์นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากต่อกับไฟ5โวลต์นะครับก็ให้เปลี่ยนรีเลย์ตัวนี้นะครับเป็น5โวลต์แทนนะครับ แล้วก็ตัว R ตรงนี้นะครับก็ต้องเปลี่ยนค่าด้วยนะครับ กดแจ็ค DC นะครับอีก2ตัวนะครับ เพื่อให้เสียบใช้งานได้ง่ายนะครับ สวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับ1ตัวนะครับ หลอด LED นะครับ2สีนะครับ2ตัวนะครับ ตัว R นะครับค่า 1K นะครับ1ตัวนะครับ ตรงนี้เป็นกล่องใส่วงจรครับเดี๋ยวจะมาใส่รีเลย์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปดูลายวงจรวิธีการต่อกันนะครับ รูตรงนี้นะครับที่เป็นหลอด LED นะครับ หลอดด้านล่างนะครับเราจะต่อเป็นหลอดสถานะ NO นะครับเวลาอุปกรณ์ทำงานนะครับ หลอดด้านบนนะครับเราจะต่อเป็น NC นะครับ เวลา ตัวอุปกรณ์ลัดวงจรนะครับไฟสีแดงจะติดนะครับ ตรงนี้จะเป็นขั้วเสียบเอานะครับ ทำการจ้ำ LED สีเขียวนะครับกับสีแดงนะครับขั้วลบนะครับเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็ต่อกับตัว R 1K นะครับ เหลือแต่ปลายขั้วบวกนะครับ2ขั้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าที่รีเลย์นะครับกับขั้วลบของ LED นะครับที่ผ่านตัว R นะครับ ที่ขา2กับขา3ของรีเลย์นะครับจ้ำถึงกันครับ ตรงนี้จะเป็นขาคอยนะครับ กับ ขา NO นะครับเส้นนี้นะครับ ให้เราจ้ำถึงกันนะครับ2กับ3นะครับปลายของสาย NO นะครับเราก็จะมาต่อไฟบวก out นะครับ มาเข้ากับแจ็ค DC ตรงนี้นะครับเป็นขั้วบวกนะครับ จ้ำขึ้นมานะครับจากด้านล่างนะครับ ที่เราจ้ำต่อถึงกันนะครับ จ้ำกับไฟบวกนะครับแล้วก็จ้ำกับสวิตช์นะครับ ขา LED สีเขียวนะครับด้านล่างนะครับ ปลายขาของตัว R 1K นะครับเราก็จะมาต่อกับ ขาคอยของรีเลย์นะครับขา5นะครับขั้วนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ เป็นขาของ R1K นะครับ แล้วก็ ขั้วบวกของหลอด LED นะครับก็จะต่อกับขา 4 นะครับที่เป็นขา NC นะครับ ขาสวิตช์ด้านบนนะครับเราจะต่อกับขาคอมนะครับของรีเลย์นะครับเป็นขา 1 นะครับแล้วก็จำเข้าขั้วบวก in นะครับ ขั้วสุดท้ายนะครับที่เป็นขา ground output นะครับ เราจะต่อจำรวมกับขาคอยนะครับขาที่ 5 นะครับ ของรีเลย์นะครับ แล้วก็จำรวมนะครับ ไปเข้ากับ ขา ground input ด้วยนะครับ จำรวมถึงกันนะครับ แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปทดสอบเปิดใช้งานกันดูนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นขั้วเสียบนะครับไฟ in เข้าไปนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับที่เป็นหลอดไฟตรงนี้นะครับ จะเป็นขั้วเอานะครับ ถ้าเราเสียบเข้าไปนะครับไฟสีแดงจะติดนะครับเดี๋ยวลองเสียบดูนะครับ ไฟสีแดงติดนะครับ ถ้าเราจะเปิด การทำงานนะครับให้กดปุ่มสีดำนะครับ ไฟจะจ่ายออกมานะครับ เนี่ยไฟติดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเสียบดูนะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบช็อตที่ปากคีบดูนะครับว่าวงจรจะตัดหรือเปล่านะครับ นี่นะครับวงจรตัดแล้วนะครับ ถ้าอยากให้วงจรกลับมาทำงานอีกรอบนึงนะครับก็กดปุ่ม สีดำนะครับ กลับมาทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวลองต่อโหลดกับป้ายไฟดูนะครับ